หัวใจที่ไม่อิจฉาคือเคล็ดลับของความสุขที่แท้จริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Korea Channel เจอกันในคลิปที่สองของวันนี้นะคะ วันนี้วันพุธที่สี่มิถุนายนเจอกันประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาก่อนเที่ยงค่ะ หลากหลายความคิดเห็นนะคะที่คอมเมนต์เข้ามา ทางช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็มีทั้งเหตุผลที่ดีๆ แล้วก็เหตุผลที่อาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลนะนะในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขของแอดมินในงวดที่ผ่านมาไปนะคะ ต้องบอกเนี่ยว่าแนวทางตัวเลขที่นำเสนอมันเป็นแค่การวิเคราะห์จากสถิติในอดีตที่ผ่านมาเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะแอดมินและทีมงานไม่สามารถที่จะการันตีผลลัพธ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะมาแบบนั้นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าผลของการออกสลากมันขึ้นอยู่กับปัจจัยสุ่มและก็ความที่ไม่แน่นอนก็เลยแนะนำให้ท่านผู้ชมรับฟังแบบมีสตินะคะแล้วก็มองเป็นแค่ข้อมูลเสริมในการที่จะทำนายนะคะตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นเองนะคะแอดมินก็เข้าใจนะคะว่ารอบที่ผ่านมาเจ็บหนักกันทั้งนั้นเลยนะคะแอดมินก็พยายามที่จะใช้ความอดทนในการรับฟังและก็สื่อสารบางท่านเนาะที่อาจจะไม่มีเหตุผลที่เพียงพอเนาะบางท่านก็ตำหนิมาด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแอดมินจะพยายามสื่อสารด้วยเหตุผลแล้วก็เคารพท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยังไงก็ตามก็ช่วยนะเปิดใจรับฟังแอดมินด้วยละกันอย่างที่บอกนะว่าเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะตามต่อสำหรับแนวทางของเรานะคะอาลัยคุณไพโรจน์สังวริบุตรค่ะท่านเสียชีวิตลงนะคะในวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะในวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะถือว่าช็อกวงการบันเทิงเลยนะคะพระเอกรุ่นใหญ่ชื่อดังจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับในวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะสำหรับพระเอกชื่อดังยุคแปดสิบรวมถึงเป็นถึงผู้กำกับภาพยนตร์และผู้จัดละครค่ะเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณตีสามของวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานะคะในวัยเจ็ดสิบสองปีก็ต้องขอแสดงความเสียใจจากการจากไปนะคะของคุณเอ๋ไพโรจน์ในครั้งนี้ด้วยนะคะหลายท่านก็นำไปตีเป็นตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณไพโรจน์นะคะเจ็ดสิบสองปีนะคะเกิดเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็จะมี ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด สี่ เก้า หก แล้วก็ เจ็ด สอง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะตามต่อที่แนวทางตัวเลขของเรากันบ้างค่ะเริ่มต้นที่ตามต่อเด่นล่างของ @Jnet นะคะก็ไม่ค่อยได้นำเสนอเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่แอดมินจะนำเสนอขุนพี่พรซึ่งต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมาหลุดนะคะเป็นครั้งแรกแต่รอบนี้ยังไม่ได้ข้อมูลมาถ้ามาเดี๋ยวแอดมินอัปเดตให้มาดู @Jnet ก่อนแล้วกันค่ะสอนอล่างหรือว่าสิบหน่วยล่างค่ะซึ่งรอบที่ผ่านมาให้สองกับห้ามานะคะ รอบนี้ล่างสุดยอดฮิตค่ะให้มาที่แปดกับหนึ่งนะคะแปดกับหนึ่งจะผ่านหรือเปล่าต้องลุ้นดูนะคะบางท่านก็บอกว่าอ่ะนะคะเจ้าไหนที่เขาเข้าก็ไม่นำเสนอเนาะแล้วแอดมินจะทราบได้อย่างไรว่าใครจะเข้าหรือว่าใครจะหลุดงวดไหนเนาะเราก็ตามนะคะแนวทางที่คาดว่านะคะน่าจะผ่านแล้วมีความน่าสนใจเนาะก็ลองพิจารณาดูสำหรับรอบนี้ @Jnet แปดกับหนึ่งเด่นล่างไม่ปักหลักนะคะตามต่อที่แอดพงใจดีกันบ้างค่ะผลงานรอบที่ผ่านมาให้เด่นแปดกับเด่นเก้ามานะคะก็ต้องบอกว่าไม่ผ่านเนาะผลบนสาม ห้า สองล่างสอง ศูนย์นะต้องบอกว่าหลุดเป็นรอบแรกๆหลังจากที่ตัวเด่นยังคงเข้าดีมาหลายรอบค่ะส่วนรอบนี้นะคะตัวเด่นให้มาที่เลขนะคะห้ากับหกค่ะสองตัววางมาที่เด่นห้ามีห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าเด่นหกค่ะมีหก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เมล็ดเดียววางมาที่ห้า หกชุดสามตัวสาม ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก แปด ห้า หกแล้วก็เก้า ห้า หกค่ะรวมถึงชุดนี้นะที่เป็นชุดใช้ชื่อว่าเงินล้านนะคะเน้นๆมาที่ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ดแล้วก็หก แปดในรอบสิบหกมิถุนายนนี้นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดมาลีค่ะชุดเลขเด่นบนก็อย่างที่ทราบกันนะคะแอดมินก็นำเสนอมาสี่รอบแล้วเนาะแล้วก็ยังคงผ่านต่อเนื่องรอบที่ผ่านมาเด่นบนหนึ่งกับสาม สามมาที่หลักร้อยก็ถือว่ายังคงผ่านนะคะเพราะว่าเป็นชุดเลขเด่นบนนั่นเองค่ะสำหรับรอบนี้ที่แอดมินเจอมาจะเป็นชุดนี้ใช้ชื่อว่าเด่นบนสายแข็ง สิบหกทับหกทับหกแปด ให้มาที่เลขเด่นหนึ่งกับหกค่ะแต่ก็มีความเอ๊ะเอะใจอยู่เหมือนกันว่าเอ้าทำไมรูปแบบในการนำเสนอไม่เหมือนนะคะรูปแบบที่ผ่านๆมาที่เป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเป็นคนเหมือนผู้หญิงจีนอะเนาะแต่ว่ารอบนี้ทำไมเขียนเป็นแบบแบบนี้มานะคะแต่ว่าแหล่งที่มาข้อมูลก็เป็นแอดมาลีปล่อยมาเองอะนะคะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสายเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนในช่วงต้นงวดแล้วกันนะคะถ้ารูปแบบเก่ารูปแบบเดิมที่เป็นรูปภาพผู้หญิงใส่ชุดสีขาวมาเมื่อไหร่นะที่รอบที่แล้วให้หนึ่งกับสามมาเดี๋ยวแอดมินก็จะเพิ่มเติมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะนี่คือเด่นบนสายแข็งแอดมาลีหนึ่งกับหกในรอบนี้ค่ะต่อด้วยแนวทางนะคะของท่านนี้นะใช้ชื่อว่าแอด sakonsupha เนี่ยนะคะรอบที่แล้วแอดมินก็นำเสนอใบนี้ให้นะคะเป็นแนวทางสายวิ่งเพื่อสุขภาพที่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างหนึ่งมิถุนายนเขาให้มาที่สอง เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ปรากฏว่างวดนี้เลขสองมานะทั้งสองบนสองล่างเลยทีเดียวสาม ห้า สองแล้วก็สอง ศูนย์ค่ะเป็นสูตรที่ใช้งานจริงๆให้จริงก่อนออกนะคะไม่ใช่สูตรย้อนหลังค่ะสิบหกมิถุนายนรอบนี้นะคะเขาวางมาที่เด่นห้า ศูนย์ สี่นะคะตัวเด่นทั้งหมดเนี่ยไปได้ทั้งบนล่างแล้วก็ไม่ปักหลักก็อย่างที่แอดมินบอกว่า ผลงานค่อนข้างดีแต่ว่า มันอาจจะกว้างไปนิดนึงเพราะว่ามันไปได้ทั้งบนล่างแล้วก็ไม่ปักหลักกันนะคะก็ต้องลองลุ้นดูสำหรับเลขห้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสี่ในรอบนี้นะก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเขาชื่อว่าแอด sakonsupha นะคะ มาต่อที่นะคะแนวทางของแอดสิบเก้าค่ะต้องย้ำนะว่างวดนี้วางเป็นงวดแรกสูตรนี้ใช้งานจริงครั้งแรกนะคะซึ่งจะเห็นว่าเด่นสิบหน่วยนะคะเด่นสิบหน่วยบนนั่นเองค่ะก็เป็นการทำสูตรย้อนหลังมาเป็นสิบรอบเลยทีเดียวนะคะซึ่งถ้าสูตรนี้เดินดีงวดใหม่ค่ะสิบหกมิถุนายนจะทำออกมาได้ที่เด่นสิบหน่วยบนหมายเลขหก แปด เก้าแล้วก็สามนะคะก็มีโอกาสไปได้ทั้งสิบหรือว่าอาจจะมาหน่วยบนเหมือนรอบที่แล้วค่ะที่เลขสองมาที่หลักหน่วยบนสาม ห้า สองนั่นเองค่ะย้ำว่าสูตรนี้ใช้งานจริงงวดนี้เป็นครั้งแรกนะคะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะสำหรับแอดสิบเก้าก็นำเสนอนะให้เด่นเน้นมาที่เลขศูนย์กับสามนะคะแต่ไม่ระบุเด่นว่าบนหรือล่างอย่างไรค่ะชุดสามตัวก็ให้มาที่แปดศูนย์สาม ศูนย์แปดหก แปดหกสาม ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าสามและศูนย์เก้าหกค่ะในฝั่งของสองตัวนะคะก็มีศูนย์สามเก้าสาม หกสาม ศูนย์แปด แปดหก แปดสาม เก้าหก เก้าศูนย์ แอดสิบเก้าในรอบนี้นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางของเจ๊ไลไลกันบ้างค่ะในชุดเลขเด่นบนปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมรอบที่แล้วแอดมินก็ได้นำเสนอให้ทั้งสองสูตรนะคะเป็นสูตรที่ให้เด่นบนสามตัวแล้วก็สูตรเด่นบนให้มาสองตัวค่ะซึ่งรอบที่แล้วปรากฏว่าเข้าเพียงแค่หนึ่งสูตรเท่านั้นก็คือสูตรเด่นบนที่ให้มาสองตัวก็คือเจ็ดกับห้านะภาพทางด้านขวามือค่ะเลขห้ามาที่นะคะสาม ห้า สองค่ะหลักสิบบนนั่นเองค่ะส่วนอีกสูตรหนึ่งให้ศูนย์ หกกับเก้ามาเนี่ยไม่ผ่านนะคะแสดงว่าเนี่ยเข้าหนึ่งสูตรหลุดหนึ่งสูตรนะคะ ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าเราจับคู่ชนบนไม่ผ่านนะเนาะค่ะอ่ะก็ไม่เป็นไรรอบนี้เดี๋ยวมาดูทั้งสองสูตรไปพร้อมๆกันค่ะวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะเด่นบนที่ให้มาเลขเด่นสามตัวค่ะที่รอบที่แล้วไม่ผ่านตามภาพนะรอบนี้ค่ะให้มาที่เด่นบนห้า เจ็ดกับสองอ่ะนะคะห้า เจ็ด สองไปได้ทั้งร้อยสิบแล้วก็หน่วยบนค่ะส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เข้าห้าในรอบที่แล้วรอบนี้ให้มาที่เด่นบนนะคะหกกับเก้าค่ะหกกับเก้านะซึ่งถ้านำสองสูตรเนี่ยมาเทียบชนกันท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่ารอบนี้ก็ไม่ชนกันอีกแล้วค่ะตัวเลขไม่ชนกันเราก็สามารถที่จะนำมาจับชนเป็นคู่บนไปและกลับได้เนี่ยโดยนำสูตรซ้ายกับสูตรขวามาจับเป็นคู่สองตัวบนจะได้แบบนี้ค่ะห้า หก ห้า เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สอง หกและสอง เก้านั่นหมายความว่าบนอย่างเดียวแต่ว่ากลับตัวกันด้วยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า มันจับคู่ชนไม่ผ่านแต่ว่ามันสามารถจับคู่เด่นของตัวเองเข้าอ่าแบบนี้ไม่งงเนาะก็หมายความว่านำสูตรของตัวเองมาจับคู่เช่นห้าเจ็ดสองเนี่ยนะคะมาจับเป็นห้าเจ็ดมาห้าสองแล้วก็เจ็ดสองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าหกกับเก้าอาจจะมาเป็นครบสองตัวบนแบบนี้ก็สามารถจับเป็นชุดหกเก้าเก้าหกได้เหมือนกันนะคะแอดมินก็วิเคราะห์ให้ไปหลากหลายมุมมองนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพบนหน้าจอให้แล้วกันนะคะว่าจะได้คู่บนสองตัวแบบไหนบ้างนะคะฟังแล้วไม่งงเนาะนะด้านใดงงงกงกงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะไปอธิบายเพิ่มเติมให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางเลขไม่น่ามาล่างหรือว่าอ่อนกำลังดับล่างนั่นเองค่ะของแอดชนะพลนะคะเดี๋ยวแอดมินขึ้นผลงานเก่าย้อนหลังสามรอบให้ก็ถือว่าผ่านทั้งสามรอบเลยนะรวมถึงหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็ให้ดับล่างสี่นะคะก็ถือว่าผ่านเพราะว่าผลล่างสองศูนย์รอบใหม่ค่ะให้ดับมาที่เลขหกค่ะดับล่างหกนะทั้งหลักทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างเลยนะคะก็จะเห็นว่าดับล่างเนี่ยมีหลายแนวทางเนาะที่ปล่อยไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเทพบรรลือสูตรขั้นเทพก็ดับล่างเจ็ดเจ๊เอี้ยงดับล่างรอบนี้ก็ให้ดับล่างสี่กับเจ็ดมานะคะแล้วก็ล่าสุดแอดชนะพลก็ให้ดับล่างหกมาเพราะฉะนั้นเราเก็บข้อมูลดับล่างไปได้หลายดับแล้วเนาะนะคะก็ต้องลุ้นดูว่ามันจะเหลือตัวเลขอีกกี่ตัวนะคะสำหรับคลิปนี้ครบแล้วนะคะถ้าอ่านตัวเลขผิดพลาดประการใดให้ดูตามภาพตามสไลด์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอเป็นหลักเนาะบางทีก็แบบว่าอ่านตัวเลขผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับในท้ายคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยครีมโบโทนิกค่ะท่านผู้ชมเป็นครีมยกกระชับฉ่ำเงาผิววาวนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวแล้วก็ปรับในส่วนของผิวให้มีความขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะที่จริงตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หลายท่านบอกว่าซื้อไม่ทันรอบที่แล้วจัดโปรให้เอาเป็นว่าวันนี้จัดโปรให้อีกละกันนะคะเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะจริงๆราคาเนี่ยนะคะถือว่าไม่ได้เลยนะเขาให้ขายกันที่เก้าร้อยเก้าสิบแต่ว่าแอดมินขออนุญาตละกันเพราะว่ามันเหลือไม่ถึงห้ากระปุกแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานก็เอามาลงก็หมดไปอีกนะคะรอบนี้เหลือแค่ห้ากระปุกเท่านั้นราคายังเป็นโปรอยู่ลดเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทไซส์ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ใช้ได้นานหลายเดือนตัวนี้เน้นในเรื่องของการยกกระชับผิวเหมาะมากๆเลยสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของใบหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับเพราะว่าฉายาเขาก็คือครีมโบท็อกหรือว่าครีมโบโทนิกส์นั่นเองนะคะยกกระชับผิวค่ะตัวนี้มีโปรตีนที่เป็นเปปไทด์ที่เสริมสร้างผิวที่อ่อนแอให้แข็งแรงขึ้นนะคะและที่สำคัญไฮไลท์ของเขาก็คือการช่วยทำให้ผิวเนี่ยยกกระชับขึ้นนะคะแล้วก็เติมเต็มในส่วนของริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นร่องลึกหรือว่าร่องตื้นก็ตามนะคะตัวนี้ป้องกันการเกิดริ้วรอยใหม่ได้ดีมากๆด้วยค่ะแบรนด์ชั้นนำจากเกาหลี Pretty Skin ค่ะใช้ดีมากๆสำหรับตัวนี้อยากให้ลองดูนะคะท่านใดสนใจนะทักมาได้เลยค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งสามสิบเก้าบาทไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะรีบรีบเลยก่อนที่ของจะหมดค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ